ไปไป
โอ้ยตัวใหญ่นะเอ้ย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 
โอ้ไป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  ฮู้ฮู้ฮู้ดู
อือ
อ่าเถอะปลาลูกเมืองนี่ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ว้าวสุดยอดเลยมา
มาครับ
มาเลยมาเลยมาเลยปลาลูกเหนียวเนอะ
มาไปชิมกัน โอ้ยเนื้อมันแน่นนะเนี่ยเอ้ย
นี่
ดู สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งนะครับอันนี้เป็นยามเช้าเลยนะตีสี่ตีห้าเลยพอดีนัดกับพ่อไว้นะครับเราจะไปดูเบ็ดกล่องกันเมื่อคืนพ่อใส่เบ็ดไว้นะก็จะมาดูกันเช้าเช้ามืดๆอย่างนี้เลยโอ้โอ้ไฟไฟข้างบนไม่ดับเลย โอ้ว่า ฮะก่อไฟรอเหรอ
บอกให้เลย
ไปพร้อมยัง
ฮะพอแล้ว
เฮ้ยเตรียมหมู
มา
<laughs> เตรียมอุปกรณ์ครบเลยเหรอ
มาไปเลย
ไปเลยเหรอ
อืมมา
โอ้
มาขึ้นก่อน
ตื่นมาก่อไฟครับ มาเริ่มหลังแรกเลยอันนี้พ่อรออยู่แล้วเนี่ย
โอ้ดีดีดี
ฮะใช่เหรอ
เอาละเอาละนั่นนั่นนั่นหันเลย นั่นนั่น
ไหน
นั่นนี่
อ๋อเออเออเออ
อืม
น้ำเริ่มแห้งเลยโอ้จริงคุณผู้ชมเฮ้ยตัวแรกตัวแรกมาแล้วครับเฮ้ยแต่ไม่ค่อยใหญ่นะพ่อคือเรามาเปลี่ยนดูตั้งแต่เช้าเช้าเลยนะเพราะว่าครั้งก่อนน่ะเราไปดูสายแล้วเหมือนปลามันหลุดไปบ้างนะก็เลยลองดูเช้าเช้าหน่อย
นี่ได้ตูละ
นี่ ตัวแรกครับตัวแรก
เดี๋ยวมา
ไป
เดี๋ยวไปเก็บมันได้ไปก่อนเดี๋ยวมาเก็บ เอออันนี้แผลละ <laughs> ดูแห้งนี่
ฮะ
ตำรวจอ่ะนี่
อ๋อ อันนี้ไม่ได้ครับ
ได้ ได้นะ
เหยื่อลอยเลย ไม่ถึงน้ำเลยเนี่ย
ไม่ถึงแล้วมันจะขึ้นได้ถึงกันเลยแห้งเรารู้รวดเรารู้
สายตึงไหม
อันนี้ก็ลอยละ
ฮะ
ตึงนี้ไม่ได้ ไม่ได้เลย
อ๋อไม่ไม่ไม่มี เฮ้ยเหยื่อหายนะเนี่ยหายไหม
เดี๋ยว อืมเดี๋ยวหายละ
เออหายไปหน่อย โอ้มาช้ามาสายมันอาจจะกินกัดกลางคืนนะเนี่ย
มันทางนั้นไปรู้มันแค่มีปูนะ
อ๋อปู
ปู
เออไม่ใช่มีแค่ปลาครับบางทีเป็นปู
อืม ตอนนั้นมันน้ำคืนนั่นไปนะ
ไหนไหน
นั่นเลย นั่นเลย
อุ้ย
นั่นเลย
โอ้ยนั่น
อือ
อันนั้นลอยเลย
อันนี้ได้
ฮะ
อันนี้นี่อันนี้ดิ ไปอันนี้ โอ้ปลาลูก โอ้ไปไป
โอ้ยตัวใหญ่นะเอ้ยอุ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 ้ย
โอ้ไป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 
อุ้ย อืมตัวใหญ่นะพ่อตัวใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
อ่าเถอะปลาลูกเมืองนี่เนาะ ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ไปไปบนมาหน่อย ที่นี่นะ
โอ้
ตัวใหญ่ด้วยเหรอ
เออนี่ใหญ่นี่ใหญ่
ใหญ่นะเนี่ย
ดีดีได้อยู่อ่ะ
โอ้โห
อย่างนั้นก็จะมีไซส์ครับ
อืมมีอะไรอยู่อะไรอยู่อะไรอยู่
ปรากฏหนึ่งตัวโอ้ย
ตัวใหญ่ขนาดนี้ อืม
อืม
นี่
โอ้ย
โอ้ยน่าใหญ่เนอะ
ไซส์ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ใหญ่เลยนี่
นี่
เอาได้ตัวละใหญ่ตัวใหญ่ดิ อืม
อืม
เออนี่ก็ร้อยร้อย
ลอยก็เหรอ
น้ำแห้งเลย
โอ้
เอ้ย อารมณ์ห้วยน้ำนี่
เออมันอาจจะเป็นน้ำเริ่มลงครับ ไม่เหมือนวันแรกที่เราใส่นะ มาลุ้นหมายต่อไปกันครับ สายตึงไหม
โอ้ยหายจริงเหรอ
ดูสายกัน สายตึงหรือสายหย่อนสายยาน โอ้ยน้ำลงไปเยอะจริงฮะ
โอ้ดึงดึงนั่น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 
เฮ้ยเห็นตัวแล้ว
เอ้ยตัวละ
ปลา ปลาดุกเหรอ
ไปหูหนึ่ง
เหมือนปลาดุกนะปลาดุกหรือปลากด นี่นี่โอ้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ปลาก้างปลาก้าง
ปลา ปลาก้างเหรอ
อืม
ถ้าไม่เจอปลาก้าง นี่
ตัวละ
อืม
ไอ้ครับตัวแล้ว
เฮ้ย
ปูดอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ เนี่ยอะไรนี่เนี่ยปูดท่อ
เฮ้ย โธ่ ปลาใหญ่เหรอพ่อ
เออ ฮะ ตัวใหญ่นะเนี่ย
โอ
ปูด้ท่อ
ขาดเลยอ่ะ
เอ อขาดไปด้วยอ่ะ ฮะ
ขนาดมาเช้าแล้วเนี่ยปลาอะไรครับเนี่ย
อืม ปลาอย่างใหญ่นะถ้ามันถ้ามันใหญ่มันมาขาดนะมันปูดนะ
เออได้มันใหญ่นะเนี่ยเชือกมันไม่ได้เล็กๆนะ
โอ้
เฮ้ยเสียดายอ่ะ
ฮะ สบายที่ไหนโอ
เออ้
ปูดไปเสียบละถูนี่ได้ละ ฮะ อย่างงูของพูด
เฮ้ยเข้าไปในรูเฮ้ยผมว่าปลาไหลแน่เลยพ่อ
เออ ไม่ได้
ฮะ
ไหนเออ นี่นะ
แต่แต่แต่ไม่แน่นะอย่างรอบก่อนอย่างเงี้ยพ่อ
เออ
มันยังตึงอยู่ไหม
ตื่นนะ
โอ้แปลกๆครับ
เออ ก็มี
ถ้ามีตัวนี้ผมว่าเป็นปลาไหลอะ
เอ็น่ะเนาะ
แต่ครั้งก่อนรอบก่อนนะมันตึงอย่างเงี้ยนะพ่อเนาะไปติดรากไม้ไปติดอะไรไว้ไม่มีปลา
ตึงเนี่ย
นี่มันลุ้นกันครับ ไปเจอรากไม้อีก นี่เนาะ เฮ้ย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 
ดิน นี่นะ
ปลาไหล
ไปหุ่น เออมี
โอ้ย
เออเอาเอ็มละ เออปุดละ
ฮะ
ปุดปุดนี่อยู่
โอ้มันเอาเข้าไปจนมันหลุดอ่ะ
เออ มันดูด
ผมว่าน่าจะเป็นปลาไหลนะ
ปลาไหลปลาไหลนี่นะปลาไหลนี่นะ
เอาเข้าไปแล้วมันดึงสุดแล้วมันมันหลุดอ่ะ
เอ อ แล้วก็มี
โอ้ยขนาดมาเช้าคุณผู้ชมดูอีกแล้ว นี่ท้องฟ้าเริ่มสว่างสว่างแล้วครับอีกหลังสองหลังเองไปดูกันครับ
โอ้ เออ
อืมผมว่าปลามันจะขึ้นตอนน้ำมาใหม่ๆนะ
เออเนี่ยนะ
มันหลายวันแล้วครับปลามันน่าจะไปทางอื่นละหลังสุดท้ายครับ
สุดท้ายละสุดท้ายละ
ปิดท้ายให้หน่อยสักตัวโอ้ไม่มี รอย
เออ
จบข่าว
เอ อแล้วก็ดูน้ำละนี่ ดูละนี่พอ
เออ ขนาดเรามาเช้าขนาดนี้แต่แต่รอบนี้มันทำไมมันหลุด
พอ
หลุดเยอะเลย
พอนี่รู้เนี่ย
อืมมันพันกันหมดเลยนะ
พันหมดอะ
แล้วมันดิ้นไง
มันดิ้นนะฮะ
โอ้ จบละกลับมาถึงบ้านชมทุ่งแล้วครับโอ้โหสว่างแล้วนั้นเนี่ย
วางละ
ดูอุ้ยพ่อ เหมือนหน้าหนาวเลย
เออหน้ามัน
หมอกลงเต็มเลยเนี่ย
มันมีเหมยนะ
เออเหมยหมอกหมอกเหมย
มวยมวย
มาเดี๋ยวขอขึ้นไปบนบ้านหน่อย ไฟเมื่อกี้มองไกลๆยังเปิดอยู่เพราะตอนนี้ดับแล้ว
ดับแล้ว
อืมสวยงามครับสวยงาม หมอกดูดิมองไม่เห็นภูเขาเลยแล้วจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับอันนี้ตุลา แต่น้ำยังท่วมอยู่เลยอันนี้ก็ถือว่าลดลงเยอะแล้วครับ เมื่อวานนี้มองไม่เห็นคันนาเลย มาครับดู
โอ้
ผลงานผลงาน
เลยเลยสิบสามนะ
สิบ สามตัวเหรอทั้งหมดอ่ะ
อืมสามตัว นี่
เออ
นี่
โอ้ยคุณผู้ชม
<laughs> อยากดิอืมนี่
ได้สามตัว เออเดี๋ยวยังได้ปลาดุกตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ใหญ่เลย อืม
โอ้มาเช้านึกว่าจะจะได้เยอะ
เออ
แต่สามตัวก็พอทำอาหารอยู่
น้ำ โปกา
อืมเดี๋ยวค่อยว่ากันจะทำอะไรกินนะสายๆหน่อย
อืมนั่นแหละ มา
อันนี้เช้าอยู่ไม่ค่อยสว่างเลยครับ
นั่นแหละ
ได้เวลามื้อเที่ยงแล้วครับผมมาเดี๋ยวเราทำอาหารจากปลาที่เราหาได้เมื่อเช้านะครับทำอะไรอ่ะ
พอพอมาลิ้นไม้เนี่ยพอแป้มาลิ้นไม้แล้วชวนมา
เอ้า เราจะกินปลาไหมเหรอปลาที่หาเมื่อเช้าอ่ะ
เอากินก้า เอากินก้ากินง่ากินต้นนี่นี่นี่ป่าลูกเมืองตุ้มน้ำปลาละ
ทำอะไร อ๋อจะทำปลาต้มน้ำปลาร้า
เออ เออนั่นแหละ
นี่พอเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหมดอ่ะเอาเผานี่ก่อนเอาเผานี่
แล้วแล้ววันนี้กินกินกับต้มปลาเหรอ
ปล่อยเผาแล้วก็เก็บเธอไปกิน เดือนหน้าพุ่น
อ๋อ
มันเคยไว้แล้วช่วงนี้มันเคยมีแล้วนะปล่อยเผาเก็บไว้ในห้องในห้องแข็งอ่ะ
มันจะ เดี๋ยวล้างให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
โอ้มันล่างมันล่าง
ฮะ
มันล่างอันนี้แหละเขาคือมันเย็นแล้วก็เขาก็เอาเข้าห้องพี่เลย ถ้าได้กินก็ล่าง
อ๋อหมายถึงเอาเอาเอาแช่อย่างนี้เลยเหรอ
เออเสียงอีกามล่างนะ
อ๋อไม่ล้างนะครับ
ไม่ล่าง
ก็คือ
อันเนี้ย
อย่างนี้ใส่ถุงแล้วก็ไปฟิตเลย
เออนั่นแหละ
เป็นวิธีเก็บ
เออ
มะลิไม้
อันนี้แหละ
มันจะเริ่มแก่แล้วเนาะ
ช่วงนั้นมัน มันเริ่มกินมันเคมีนะเจ้าออกไปมาเพราะเอี้ยมันใหญ่ละ
อ๋อ
เอาเข้าเข้าถ้าทำไม่หมวยเยี่ยวแล้วมันใหญ่แล้วเนอะแข็งเปียก
เหมยก็คือหมอกเนาะเป็นหมอกหมอกยามเช้าออก
เออถ้าหมอกถ้ายังร่วงมันมันแค่ใหญ่ละ
หมอกเริ่มลงแล้วนะ
เริ่มละ
อันนี้
ทำอาหารของขยะเข้าแล้วนี่
ปลาต้มน้ำปลาร้า
อืมต้มปลาปลาต้มน้ำปลาละ
อ๋อ แล้วปลาเราอ่ะ
ปลาไม่น้อยปุ่นว่ะไม่ไม่เอาด้วยนะเครื่องนะครับนี่ชูรสเกลือน้ำปลาล่า
อยู่ที่เดิม
ใบมะกรูดพริกผงแล้วก็ตะไคร้ข่าผักชีพลังแล้วก็นี่หอมแดงหอมขาว
ทีนี้เนาะง่ายๆ
อันนี้แหละเออไปเนี่ยเอาง่ายๆปลาลูกเมืองปลาลูกเมือง
ต้มน้ำปลาร้าอร่อยนะเราทำกินหลายรอบแล้วครับน้ำปลาร้านี่ทางอีสานเนาะแต่เราเคยทำแล้วมันอร่อยครับก็เลยแบบ
อร่อยอร่อย
ชอบนะครับแต่ถ้ามันเริ่มควันมากๆอย่างเงี้ยมันจะแป๊บเป่าแป๊บเดียวมันก็ลุกแล้วครับ โอ้ยมันก็ไม่แป๊บเดียวแล้วเนี่ย ควันยิ่งเยอะไฟยิ่งใกล้ลุกครับ แน่เห็นไหม ไปไปดูพ่อจัดการปลาครับ
ปลาปลาปลา นี่ปลาลูก
เฮ้ย ว้าว
ฮะ
เฮ้ยปลาช่อนตอนเมื่อเช้าไม่มีนี่
เอ้าปัวปลาชอบข้างหลังมันป่าไปมีแต่ขู่หัน
เอาเหรอ
เออ
เขาได้ปลาช่อนมาอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยมัน มัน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 มีสิบห้าหนอมันนับเป็นสิบสี่อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยไปหายไปไหนอันนี้เกิดไปเกิดมาเนี่ยหมุมขู่มันว่ะ
อ๋อมัน
เออ
มันนับแล้วไม่ครบพ่อไปหา
แล้วพวกไปหา
ปลาช่อนติดเหรอ
ที่กะ
โอ้ โอเคได้ปลาช่อนมาด้วย
เขามาเฮีย มันมีชีพาหลังอ่ะแล้วนับไปว่ามีสิบสี่มีไหนอัน
อืม เอาแล้วปรากฏอ่ะ
ปรากฏจีกินแล้ว
ฮะ
เอาจีไปหนึ่ง
ย่างกินแล้ว
เออย่างละ
มันจะมีปรากฏตัวเล็กครับปลาดุกนี่ตัวใหญ่เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ได้ถ่ายอยู่ตอนได้นะปลาดุกเมืองธรรมชาติเลย
ใหญ่เนี่ยปลาลูกปลา นะ
แล้วก็มีปลาก้าง
อืมปลากลางตัว
มาเดี๋ยวจัดการปลาก่อนครับ สองตัวนี้ใหญ่นะ
โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้แค่ใหญ่ตัวนี้แค่ใหญ่นึง
เหลือปลาก้าง ปลาก้างอีกตัว มาจะไปเจอกันเริ่มจากขาครับโอ้โหนี่ก็ขาอ่อนนะเนี่ย
ข้าวอ่อน
ไม่แก่มาก กินด้วยได้เลยนะเนาะ
นี่กะ ข้าวโยกกันนะเนี่ย
ปลาหยวกหอมแดงกระเทียมแก่เรียบร้อยครับ
เกมพร้อมเลย รวมสมุนไพรก่อน
เอาเครื่องลงไปความหอมครับ ปลานี่ยังไม่ใส่เนาะ
เร็วเร็วกะ
รอให้เดือดก่อนเนาะ
รอเดือดกันกับปลานี่ ชูรสนะครับเกลือนะครับ
ตัวนี้ ทีเด็ดก็คือตัวนี้แหละครับ
นี่แหละลงไป
น้ำปลาร้า
เอาประมาณนี้ก่อน
มาเดี๋ยวน้ำเดือดนะครับ
อ่ะทวนน้ำเดือด
น้ำเดือดใส่ปลาครับผมเดือดแล้วก็ใส่เลย
เดือดได้อีก เอาละครับนี่
โอ้ย
โอ้ตัวเป็นตัวเลยเนอะ
ใส่เป็นตัวนี้เลย นี่ปลาดุกครับปลาดุก
ปลาลุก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 
ใส่ใหญ่
โอ้ย
อืม
ปิดผาไปเลยอันนั้นปิดผา
อืมเดือดปุ๊บๆแล้ว
กินปลาลาขึ้นมาแล้วเนอะเอา
เอา หลายนาทีแล้วครับปุ๊บอุ้ย
นั่นเร็ว
อุ้ย
ได้ละได้ละได้ละสุกละเมื่อกี้น้ำเพี้ยๆเอาละ
ได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ กลืนน้ำลายเลยเนี่ย
โอ้ย
ดูเนื้อปลาก็ได้สุกแล้วครับปิดท้ายไอ้ผักชีฝรั่งหน่อยครับ
ปิดท้ายปิดท้ายโอ้ โห
เพิ่มกลิ่นหอมหน่อย โอ้โห
โอ้โห
คนแรงไม่ได้เนาะ
ผมดีมากเลยเอา
เละเลย
นี่เอาละประมาณเนี้ย
แค่นี้เนาะ
นี่
ง่ายๆครับมา
มาโอ้โห
กลิ่นนี่หอมเลยเนาะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยตัวตัว
สุดยอดเลย
อืมปิดท้ายครับพริกป่นหน่อยอืม ว้าว
สุดยอดเลยมา
มาครับ
มาเลยมาเลยมาเลย
มาไปชิมกัน
ปลาลาเนี่ยกลิ่นหอมนะ
เออมันนัวคุณผู้ชมบอกไม่ถูกเหมือนกัน
โอ้
คำแรกคำแรก จัดปลาดุกเลย
โอ้โหปลาลูกเหนียวเนอะ
เฮ้ยเนื้อมันแน่นนะเนี่ยเอ้ย
นี่
ดู
นี่กลางกลางตวงนั่นนี่
เนื้อเน้นๆคำแรก
นี่ครับอ๋อโถ่หนวมหน่อย ปะถูหอมนี่ขนาดนี้
หอมด้วย
อ
อืมื
ม
เป็นไงครับ
อี้กาเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้กาอี้กาเหมาะขนาดอ้าวมันีหอม
ด
มันหอมผักที่ฝรั่งแล้วก็หอมปลาล่า
เออ
น้ำจะพ่นขนาดนี้
เฮ้ยจริงนะคุณผู้ชม
โอ้
ปลาต้มน้ำปลาร้าเนี่ยมันอร่อยนะเราเคยทำครั้งแรกแล้วติดใจเลย
อ๋อ น้ำมันชุนยอดเลยมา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 
ปลาช่อนนะปลาช่อน
ปวดโถ่
อือ
อ๋อเอาหน่อย
อันนี้ก็เน้นเน้นเหมือนกัน
อืม อันนี้อันนี้อันนี้ผมปอกกึ่มหนึบหนึบดีผัดจวนนี่นะ
อ่า อืม
เดี๋ยวเนื้อหวาน
เนื้อหวานเนาะ
อืมอันนี้มันหนึบหนึบหน่อย
คือปลาปลาดุกที่มันหนึบอะมันเป็นปลาดุกธรรมชาติมันจะมีความหนึบของเนื้อ
อืม ปวดท้อ อื
อือ
ม อืม
เออดูดูดิดูเนื้อแบบหนึบจริงนะ
อืม
อือสดน้ำหน่อย อ่า
ปวดท้อ
โล่งคอ
อืมนี่ กับนิ้นไม่น้อยเนาะมีลายบอกกับปลาล่าเนี่ย อืมหอมดิหอมข่าไข่อืม
ค่ะ ต้มเปื่อยๆอย่างนี้เลย อ่า
หมอกำเดียว
มาอีกคำครับจำอีกคำเลยไปนั่งกินด้วยละ
อืม ใจมือหน่อยเอาอืม อืมอืมเหมาะขนาดละ
มา นั่งกินด้วยแล้วผม
มามามา อืมอืม
โอ้ยใส่พริกนี่เผ็ดมากเลยครับพอดีดูว่าพอดี
โมเน่เผ็ดพริกความดี
อืม อืม โอ้ย ไม่ได้เค็มนะกำลังดีเลยอะ
อืมจับเลย
นัวๆ อืม อืมลองปลาช่อน ต้องระวังก้างนะครับกินปลา อืม ทั้งข่า ตะไคร้ หัวหอมเปื่อยหมด
อืม
อืม
โอ้ท้อ
ผมเข้าจำอย่างนี้ อืม
ปลาลูก รวมน้ำปลาละ
อืม
ปลาต้มปลาเนาะ
ไปลำบาก
อืม อืม อืม
ปลาร้าผมว่า ถ้าเป็น ปลาร้าปลากระดีเหรอที่เราทำอ่ะที่เอามาใส่แล้วก็ เหลือแต่ก้างอ่ะ
อืมอืมนั่น
แต่นั้นกลิ่นจะแรงกว่านี้หน่อยเข้มข้นกว่านี้หน่อยเนาะ
อืม มันเข้มข้นแบบนี้
อืม เนาะ นี่น้อย อืม
อืม ไอ้ปลากลางนี่ปลาลิ้น
ครับ ใช้มือ โอ้โหเนื้อแน่นมาก
เนี่ยนะปลาลงเมืองนะ
อืม อืม
อืม
อืมค่ะ อืม ไข่หยวก ไม่แข็ง อืม ดูเนื้อ
อืม
อืม
ตีหัวเลยอืม
เออ
เอา
ถ้าต้มเนี่ยมันกินง่ายเนาะ
อืมง่ายเลย
มันหลุดหมดอะ ถ้าไปย่างบางทีมันแห้ง
เพราะมันทำแห้งเขากลมสุก
ครับ
ทางแห้งกินยากติด ติดกลางละ ช่วงนี้ ช่วงขนาดหนาวน่ะหากินหวันมันขี้มูกออกนะ
อืมจริง
เปลี่ยนจุกเงินเปลี่ยนเวลามันในเขาหนาว
อืมเป็นจริง
อืมกินว่าเดี๋ยวเริ่มละ มันเปลี่ยนวัดอะ
โอ้จริงเหรอ
จริงนะ
ถ้าจะเริ่มเข้าหน้าหนาวกินร้อน
อืม
มันจะมีน้ำมูกออก
อืมปลากลางเอา
ครับ
อืมที่หัวเห็นไหม
เอาเลยเอาเลย
โอ้ปลา
เมื่อก่อนถ้าเกี่ยวข้าวมันจะมีหนูนาไหมเหรอช่วงไหนนะมีหนูนา
ช่วงมันตีเข้าอ่ะ
ที่ข้าวเนาะ
อืม
เกี่ยวแล้วเขาพักข้าวไว้หนูมันจะมากินไง
อันนี้ใครมียากอ่ะน้ำท่วมเรื่อง
อืม
หนูหนูหนีไปที่บนหมดอ่ะนี่บนรวยปุ่น
อืม
เนื้อป่าน้ำโขนหมดอ่ะ มันอยู่ไม่ได้รู้ท่วมหุ้มหมดรู้
อืม
ขนาดปูว่าขึ้นแถวปลายเข้าปุ่นอ่ะ
ขานี่ดีนะเพราะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเผ็ดเกิน
มันขยก กินพอแห้ง
ครับ
นุ่มดี ถ้าอันน้อยกินแห้งแข็ง กินไปกินมาเริ่มเผ็ดละเผ็ดนี่ก็ มากินเผ็ด
อืมผักชีฝรั่งนี่เข้านะพ่อ
อืมเข้ากันอันนี้นะ
อืม
เรียบร้อยไหม
โอ้ย สะใจครับ เผ็ดกำลังดีรสชาติกลมกล่อมนัว
นุ้ย
ปลาสดเนื้ออร่อย โอเค วันนี้ก็มานี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับป่าลูกเมืองนะครับรวมป่าลาบปดพ่อมันหอมเหมาะขนาดเลย
ไปกู้เบ็ดด้วย แต่ได้ไม่เยอะวันนี้
เออนั่นแหละ